สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงอ้าวให้ฟังนะคะ ของพี่อะตอมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็นี่นะก็จะเป็นเพลงของพี่อะตอมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย มาร้องกันเลยนะ ไม่ได้ฟังนะ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเราเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุข และถ้าเธอยังมีเขา เธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้ แล้วเธอก็เลือกเขาไง โอ้ ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา อ้าวเฮ้ย อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไร เธอไม่มีวันได้คืน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ แบบครึ่งเพลงเพราะว่าก็จะไปข้างนอกแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ